วันนี้เราจะมารีวิวสาย Oculus Link นะครับ ความยาว 5 เมตรนะครับ ได้ USB 3.2 นะครับ ตัวนี้นะครับ aliexpress ราคาไม่ถึง 500 บาทไปชมกันเลยครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PGS OON ถ้าท่านเข้ามาชมเป็นครั้งแรกยินดีที่ได้รู้จักนะครับ ผมพองธนวัฒน์พงษ์คณะเจริญ Channel ของเราทำรีวิวสินค้าและเทคนิค VR เทคนิค DIY นะครับผม ถ้าสนใจเกี่ยวกับ VR นะครับ Oculus Quest Oculus Quest 2 หรือว่าเกม VR นะครับ กด subscribe กันไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมลงไปดู playlist ที่ description ด้านล่างนะครับ หรือว่าการ์ดด้านบนนะครับ จะเป็น playlist ของ Oculus Quest 2 นะครับ ทั้งเทคนิคต่างๆ มากมายเลยทีเดียวนะครับ Oculus Link นะครับ ก็ถือเป็นวิธีการต่อ Oculus Quest และ Oculus Quest 2 ของเรานะครับ เข้ากับ PC นะครับ ทั้งเล่นเกมดูหนังอะไรมากมายนะครับ เข้ามาชมคลิปนี้กันแล้ว ถ้าท่านใดสนใจวิธีการต่อวิธีการใช้งานนะครับ สามารถเข้าไปดูคลิป Oculus Link ของผมได้ที่การ์ดด้านบนหรือ description ด้านล่างเช่นกันนะครับ ส่วนในวันนี้เรามารีวิวนะครับ เป็นสายนะครับ Oculus Link นะครับจากจีนนะครับ ก็ตัวนี้เขาเขียนไว้ว่ารองรับ USB 3.2 นะครับ แล้วก็มีความยาว 5 เมตรนะครับ สั่งมารวมส่งเนี่ยราคาประมาณ 480 บาทนะครับ เทียบราคากับ Oculus Link ของแท้แล้วเนี่ยก็ราคาต่างกันอยู่ประมาณ 3,000 บาทนะครับ เรามาทำการแกะดูด้านในนะครับ ว่าคุณภาพสายเป็นยังไงนะครับ แล้วก็รีวิว test กันด้วยนะครับ ว่าได้ความเร็วเท่าไหร่นะครับ โอเค เรามาเริ่มแกะเลยนะฮะเขาส่งมาเป็นซอง bubble นะครับ ไม่ใช่กล่องนะฮะ ลองแกะออกมาดู จะมาเป็นซองเลยนะฮะแกะออกมานะครับ ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือสายมันใหญ่มากเลยนะฮะ หนาประมาณสัก 3-4 มิลได้นะครับ หัวด้านหนึ่งก็เป็น USB 3.2 นะครับ หัวอีกด้านหนึ่ง ก็เป็น USB Type C นะครับ หัวหักนะครับ การต่อนะครับก็สามารถที่จะเสียบ สายด้านข้างนะเข้าไปได้เลยนะ แล้วก็ เก็บสายตัวนี้พันมาที่ด้านหลังนะครับ สามารถใช้ตัวเก็กโกที่เขาแถมมานะฮะพันไปที่ ด้านหลัง headset ของเรา เท่านี้ก็เป็นการ เก็บสายเรียบร้อยแล้วนะฮะ โดยรวมวัสดุเนี่ยเท่าที่แกะดูนะครับก็ ในส่วนของวัสดุเนี่ยตัวสายเนี่ยก็ดู แข็งแรงดีนะครับจะติดนิดนึงก็คือเหมือนตัวสายเนี่ยมันจะใหญ่ไปหน่อยนะฮะ ใหญ่กว่า USB ทั่วไปเนี่ยเกือบจะ2เท่าเลยนะฮะแบบ ความกว้างของสายเนี่ยน่าจะถึง4มิลเลยนะฮะ ตัวพอร์ตวัสดุที่ทำอะไรก็ดูดีโอเคนะครับถัดมาเดี๋ยวเราลอง test กันดูนะครับว่าภายในเครื่อง PC นะครับ จะได้ความเร็วที่เท่าไหร่นะครับ เราก็มาทำการต่อสายของเรานะครับเข้ากับพอร์ต USB 3.0 นะครับ โอเคครับผมเราต่อสายเข้ากับ Oculus Quest ของเราเรียบร้อยแล้วนะฮะถัดมาเรามาทำการ test นะครับว่าความเร็วที่ได้เนี่ยเทียบกับสายของเก่าของผมที่เป็น USB 3.0 3 เมตรนะครับ ของเก่าผมเนี่ยความเร็วได้ที่ประมาณ2กิกนะครับตัวนี้จะได้ที่เท่าไหร่นะฮะการ test ก็ง่ายมากนะครับเรามาที่ device นะครับ ไปที่ Quest 2 ของเรานะครับแล้วก็เลื่อนลงมานะฮะ มันจะมีเขียนว่า USB test นะครับกด USB test แล้วก็กด test connection ได้เลยนะฮะ ผล test ก็ออกมาได้ประมาณ 2.3 กิกเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวถัดมาเรามาลองเล่นจริงกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับผมหลังจากที่ลองต่อนะครับก็เข้ามาเล่น Oculus Link ได้อย่าง ลื่นไหลนะครับไม่มีปัญหานะฮะเดี๋ยวเราจะมา test เล่นเกมกันสักนิดหนึ่งนะฮะ เข้าไปที่ Library นะฮะ ก็ Rocket Fury นะครับเกมตีปิงปองนะครับผม ถัดมาเดี๋ยวเรามาลองโปรแกรม Oculus Medium กันดูนะฮะ การใช้งานก็ใช้ได้ดีไม่มีปัญหาเลยนะครับ ความรู้สึกเนี่ยแทบจะไม่มีความแหลกเลยนะฮะ เนี่ยนะครับ ที่หน้าโฮมก็โอเคนะฮะ การใช้งาน ใครเป็นแฟน Star Wars นะครับ เข้ามาที่ Oculus Home นะฮะ อย่าลืมมาเล่น Lightsaber กันด้วยนะฮะ ถึงจะทำอะไรไม่ได้มากนะครับ เราก็ได้แค่แบบว่า ที่หน้ากระจกก็ การตอบสนองนะครับ ถือว่าแบบเรียลไทม์เลยนะฮะ ในส่วนของเวลาที่เราเดินไปเดินมานะครับ ถ้าเราเก็บสายไปไว้ด้านหลังนะฮะด้วยขนาดสายที่ใหญ่แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักอะไรมากมายนะครับ เรามาดูในด้านของแบตเตอรี่กันบ้างนะครับตอนนี้ แบตเตอรี่ผมอยู่ที่ 77% นะครับ เดี๋ยวเราลองเปิด Oculus Link นะครับ แล้วเล่นเกมนะครับ สัก 15 นาทีนะครับ ตอนนี้เที่ยงคืนนะฮะ แล้วมาดูว่าแบตเตอรี่จะเหลือประมาณเท่าไหร่นะครับ มีการชาร์จหรือว่ามีการ drain ประมาณเท่าไหร่นะครับ โอเคครับผมลองมาประมาณ 15 นาทีนะครับ เรามาเช็คแบตเตอรี่กันสักนิดหนึ่งนะฮะ แบตเตอรี่ลดไปประมาณ 5% นะครับ ก็แสดงว่า 5% ต่อ 15 นาทีนะครับ 50% ก็ 150 นาทีนะครับ น่าจะได้อยู่นะครับกับการเล่นเกมนะครับ โดยที่ไม่ต้องชาร์จนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะ หลังจาก test กันไปแล้วนะครับ เราก็มาสรุปกันสักนิดหนึ่งนะครับ ในแง่ของ การใช้งานนะครับ การต่อเข้ากับ ด้านข้างตรงนี้นะครับ ก็ถือว่า ดูเรียบร้อยดีนะครับ ถึงจะดูใหญ่ไปนิดนึงนะครับ แล้วก็เวลาที่เล่นนะครับ เวลาที่ใช้งานเนี่ย ตัวสายที่ขนาดใหญ่นะครับ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกนะครับว่ามันหนักอะไรนะครับ ถ้าเราเก็บสายแบบนี้นะครับ เก็บไว้ที่ด้านหลังนะฮะ ในส่วนของวิธีการเก็บสาย 5 เมตร ให้เล่นได้สะดวกนะครับ ก็จะทำเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งแยกมานะครับ เป็นคลิปการจัดสายของ Oculus Link นะครับ ก็รอติดตามชมกันได้นะครับผม ในด้านของความเร็วนะครับ ก็อย่างที่ดูไปนะครับ ความเร็วเนี่ยโอเคเลยนะฮะ 2.3 กิกนะครับ เร็วกว่า ตัวสายเดิมของผมเนี่ย 0.3 กิกนะครับ ก็ถือว่าไม่มากนะฮะ แต่ว่าตัวเนี้ยได้สายยาว 5 เมตรนะครับ แล้วก็ วัสดุก็ดูแข็งแรงโอเคนะครับ ในการเล่นการปรับค่าต่างๆ ก็ถือว่าปรับได้ครบถ้วนนะครับ ทุก option นะครับ การใช้งานต่อเนื่องนะครับ ก็ไม่มีการเด้งหลุดใด ๆนะครับ ในส่วนของการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะฮะคิดว่าสามารถยืนระยะได้นะครับ ครั้งหนึ่ง3-4 ชั่วโมงนะครับ ก็น่าจะเพียงพอต่อการเล่น VR ต่อ 1 ครั้งนะครับ สายตัวนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าในระดับหนึ่งนะครับ ถ้าคนที่จะต้องการลองใช้งานครั้งแรก หรือว่าเอามาใช้ในระยะเวลาไม่นานนะครับ แค่ 3-4 ชั่วโมงต่อ 1 ครั้งนะครับ ตัวนี้ก็ถ้าใครสนใจนะครับ มีลิงก์ที่ผมซื้อจาก aliexpress นะครับ อยู่ใน description นะครับ ตัวนี้บอกไว้ก่อนว่าผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับคนขายนะครับ พอดีว่าเห็นเป็นเจ้าที่ราคาถูกที่สุดในอาลีนะครับ แล้วก็ได้ 5 เมตรในราคาไม่ถึง 500 นะครับ ก็ลองสั่งมาดูกันนะครับ วันนี้ก็มารีวิวสายตัวนี้ให้ดูกันเพียงเท่านี้นะครับผม แล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะครับ คลิปเทคนิคดีๆเกี่ยวกับ VR Oculus Quest 2 นะครับ สามารถเข้าไปดูได้ที่ Oculus Quest 2 playlist นะครับ แล้วก็สุดท้ายเช่นเคยนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับท่านนะครับ กด subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ล่าสุดคลิปล่าสุดจาก PGS OON ของเรานะครับ ถ้ากด subscribe กันไว้เนี่ย เวลาที่คลิปใหม่เข้ามานะครับ เป็นรีวิวต่างๆนะครับของ Oculus Quest 2 เนี่ย ก็จะขึ้นมาที่หน้าฟีดของ YouTube ของท่านนะครับ จะได้ไม่ต้องมา search หากันนะครับ โอเคครับผมวันนี้ผมผ่องทันรัตน์พงษ์คณะเจริญลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีและมีความสุขของทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับผม